สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านเครื่องสำอางโบเต้นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปค่ะ จากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ได้รับรางวัลสี่ดาวของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ และยังมีการส่งออกไปอย่างต่างประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับคุณพี่หนุ่มนะคะ เจ้าของร้านเครื่องสำอางโบเต้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มนะครับอ่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับแบรนด์โบเต้และ เค เอ็น เค Cosmetic นะครับ วันนี้ก็คืออาทางน้องๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ คณะวิทยาศาสตร์นะครับ สาขาเคมีมาอ่าสัมภาษณ์นะครับ เกี่ยวกับการทำผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งวันนี้เรานำเสนอก็คือเป็นผลิตภัณฑ์แชมพูกาแฟนะครับโบเต้ Coffee แชมพูใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผม
สำหรับผลิตภัณฑ์อ่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมีจุดเริ่มต้นยังไงหรือมีแรงบันดาลใจอะไรในการทำผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้คะ
อ่านะครับ คือจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับ ก็คือเราประกอบธุรกิจเครื่องสำอางมาเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็สิบกว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็อ่าเล็งเห็นถึงว่าบ้านเราเนี่ยมีสมุนไพรค่อนข้างเยอะนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือเราประกอบธุรกิจในเรื่องเกี่ยวกับการร้านกาแฟด้วย เราก็เลยนำนำอ่าสารสกัดจากกาแฟนะครับ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วก็รวมถึงเอ่อนำสมุนไพรอื่นๆเข้ามาเป็นองค์ประกอบอย่างเช่น ขิงข่าตะไคร้ใบยะนางอัญชันนะครับ ใบเอ่อมะกรูดลูกมะกรูดต่างๆ ผิวมะกรูดต่างๆนะครับ เราก็นำมาสกัดแล้วก็มาทำเป็นอ่าแชมพูที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ซึ่งกระบวนการในการผลิตของเราเนี่ยนะครับ ก็คือเราเลือกสรรคุณภาพของวัตถุดิบนะครับ จากชุมชนของเรา ก็คือรับซื้อนะวัตถุดิบจากชุมชน แล้วก็เอามาสกัดเองนะครับ แล้วก็มาขึ้นสู่และออกมาเป็นตัวผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับ
อ่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีอะไรบ้างคะ
จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเราก็คือเราเน้นสมุนไพรเป็นหลักนะครับ เราเน้นสมุนไพรเป็นหลัก และที่สำคัญคือว่าสมุนไพรที่เราได้เนี่ยก็คือเป็นสมุนไพรที่อยู่ในพื้นถิ่นท้องถิ่นของจังหวัดสุรินทร์ของเรา เพราะว่าเรารับซื้อสมุนไพรจากที่นี่อยู่แล้วเป็นหลัก เราก็เลยนำสมุนไพรของชาวบ้านมาเป็นองค์ประกอบหลักในการทำผลิตภัณฑ์
ค่ะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเรานักศึกษาสาขาวิชาเคมีค่ะขอขอบคุณคุณพี่หมุนที่ให้ความรู้เราในวันนี้มากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ